สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับรายการก่อนนอนคืนนี้นะคะ วันนี้ก็มาพบกับพี่นาวเหมือนเคย เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมา คุยกันก่อนนอนเล็กน้อยคืนนี้ ถือว่า กล่อมกันนอนฟังคลิปพี่แล้วก็หลับไปเลย เดี๋ยววันนี้พี่จะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่า คนเรามักจะคิดว่าชีวิตเราจะดีขึ้นได้ ต้องมีอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้น ใช่ คนเราส่วนใหญ่ก็จะ คิดว่าเป็นแบบนั้น คำว่าชีวิตคนเราจะดีขึ้นได้เนี่ยต้องมีอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นก็อาจจะหมายถึง สิ่งอำนวยความสะดวก เงิน ยานพาหนะ หรือว่าที่อยู่อาศัย หรือว่าจะเป็นที่นอนที่มันดีขึ้นกว่าที่เคยใช้ ประมาณนั้น หรือว่าโต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ยค่ะเนาะ ใช่ค่ะ ในส่วนเนี้ยมันก็ถูก มันถูกในมุมที่ เวลาคนอื่นเขามองเข้ามาหาตัวเรา อาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นครอบครัวเนี่ยค่ะ พอเขามองเข้ามาหาตัวเราก็เห็นว่า เรามีสิ่งอำนวยสะดวกในชีวิต ที่คุณภาพดีกว่าที่เคยใช้ เขาก็อาจจะ ไม่ต้องห่วงและ อย่างน้อยๆเราก็ พอที่จะเอาตัวรอดได้ แล้ว หรือว่าเขาอาจจะมีความเห็นว่า อย่างน้อยๆเรา มีการใช้ชีวิตที่มันไปในทางที่สูงขึ้น ประมาณนี้ แต่ว่าวันนี้ค่ะ พี่จะ มาเน้นในเรื่องของการตัดบางอย่างออกจากชีวิต ก็คือหมายถึงว่าคนเรามักจะคิดว่าเราสามารถที่จะมีชีวิตดีขึ้นได้ ด้วยการต้องมีอะไรเพิ่มขึ้น แต่จริงๆแล้ว อาจจะยังไม่ต้องคิดเรื่องมีอะไรเพิ่มมากขึ้นก็ได้ แต่ว่าเรามาโฟกัสที่เรื่องลองตัดอะไรบ้างจากที่มันมีอยู่ แล้วชีวิตมันก็จะดีขึ้น ดีขึ้นจากการที่เราตัดบางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิต นั่นก็ได้แก่ ตัดบางสิ่ง ตัดบางคน ตัดบางพฤติกรรม ตัดบางสิ่งก็อาจจะหมายถึง สิ่งของที่ไม่จำเป็น ข้าวของเครื่องใช้ที่ไม่จำเป็น เช่น เสื้อผ้าประมาณนี้ อย่างผู้หญิงบางคนเนี่ย อย่างพี่เนี่ย พี่ก็จะชอบมีลิปสติกหลายๆแท่ง มีดินสอเขียนคิ้วหลายๆแท่งอะไรเงี้ย แต่บางครั้งมันเกินความจำเป็นนะ ทุกวันนี้พี่ก็ หยุดซื้อแล้ว พี่ก็จะเหลือ แค่2ชุด ก็คือเอาไว้ที่บ้านชุดหนึ่ง พกไว้ติดตัวชุดหนึ่ง ก็แค่นั้นเอง ตัดบางคน ตัดบางคนก็คือบุคคล toxic บุคคลที่ทำให้เรา รู้สึกพลังงานต่ำเวลาเราอยู่ใกล้เขา บางพฤติกรรมก็อาจจะเช่น โซเชียลมีเดีย ถ่าย TikTok มากเกินไปอะไรแบบนี้ ซึ่งพี่ก็เป็น บางวันพี่ก็เป็น ซึ่งการที่เราตัดบางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิตเนี่ยค่ะ มันเป็นการสร้างพื้นฐานที่ดีให้กับชีวิตประจำวัน มันจะช่วยให้เรานั้น มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่มากขึ้น มันจะทำให้เราอะเกิดความรู้สึกที่อยากจะพัฒนาปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้มัน เรียบง่าย แล้วก็มีความสุข แล้วก็มีประสิทธิภาพ ในข้อจำกัดที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ แล้วมันก็ยังจะช่วยให้เราอะ สร้างระเบียบวินัยในตัวเองด้วยนะ โดยเฉพาะ ระเบียบวินัยในเรื่องเวลาอย่างเงี้ย ถ้าเราหยุด เสพโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีเวลา ไปดูแลตัวเองมากขึ้น อาจจะมีเวลาไปอ่านหนังสือมากขึ้น หรือว่าอาจจะมีเวลาไปออกกำลังกายมากขึ้นก็ได้ หรือว่าเราตัดคนบางคนออกจากชีวิตหูเราก็จะดีขึ้นก็ได้ เราก็จะสบายใจขึ้นก็ได้ เป็นไปได้นะ บางทีรู้สึกว่าแบบหนักๆเครียดๆอะ แต่พอไม่ไปเจอเพื่อนแค่วันสองวันอะ รู้สึกเบาสบายขึ้นนะ อันนี้พี่เห็นหลายคนเลยมาเล่าประสบการณ์อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องของการเลิกคบเพื่อนที่เป็นพิษ แล้วทีนี้เราจะดูยังไงว่าใครเป็นพิษ ก็ง่ายๆเลย คนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ คนที่เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจเลยที่จะอยู่ใกล้เขา เรามีความรู้สึกว่า เวลา ที่มันเป็นเรื่องของเราอ่ะ มันดูเล็ก หรือว่าเขาจะ ทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องของเราอ่ะปัญญาอ่อนตลอดเวลา แต่เรื่องเขาเนี่ยก็คือจะแบบจะยิ่งใหญ่มากเลย ไม่เคยที่จะสนับสนุนอะไรเราเลย ไม่เคยสนับสนุน แถมยังลดคุณค่า ของเราด้วย อันเนี้ย ต้องระวัง เอาเปรียบ การเอาเปรียบเนี่ยค่ะ ก็อาจจะไม่ใช่ เรื่องเงินหรือเรื่องอะไรเสมอไป ก็อาจจะหมายถึงว่า เวลาที่ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นธุระของตัวเองอ่ะ เขาจะต้องให้เราช่วย แต่อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นธุระของเราอ่ะ เราจะไม่ได้รับความสนใจจากเขาเลย นอกจากว่าเขาจะไม่สนใจเราแล้วเนี่ย เขาทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าแบบ แทนที่เราจะเอาเวลาที่เราทำธุระของเขาตรงเนี้ยไปทำอย่างอื่น ของเราที่มันสำคัญอ่ะ เราก็ทำไม่ได้ เราต้องเอาเวลาเนี้ยเอาไปทำธุระของเขาอ่ะให้มันเสร็จ อันเนี้ย มันก็ เป็นลักษณะของเพื่อนที่เป็นพิษเหมือนกัน แต่ว่าในบางครั้งอะค่ะ ในความสัมพันธ์โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่แบบคบกันมานานหลายๆปีอย่างเงี้ย มันก็ยากหน่อยที่จะถอนตัว แต่ว่าเชื่อเถอะ สุขภาพจิตของเราอะสำคัญกว่าความรู้สึกของคนอื่น ตรงเนี้ยพี่อยากหนุนใจมากเลย อย่าเอาสุขภาพจิตของเราอะไปแลกกันกับเพื่อให้คนอื่นเขาดีขึ้นอะ แล้วหนูอะใครมาสนใจหนูมั่ง ตรงเนี้ย หนูค่อยๆคิด หนูคิดดีๆ หนูไม่ต้องไปเสียดายความสัมพันธ์ หนูสามารถเจอเพื่อนได้อีก 880,000 แบบเยอะมากอะ สามารถเจอเพื่อนได้อีกเยอะมาก แล้วทีนี้แล้วเราจะทำยังไง อันนี้คือสำคัญมากเลย บางครั้งอะค่ะ เราต้องรู้จักที่จะ ตัดสัญญาณ ตัดสัญญาณจากสิ่งภายนอก ตัดสัญญาณจากสิ่งภายนอกเพื่ออะไร เพื่อที่เราอะจะได้ยินเสียงของตัวเองมากขึ้น เพื่อที่เราอะจะมองเห็นเป้าหมาย ของตัวเองให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น การตัดสัญญาณเนี่ย มันก็ เหมือนที่กล่าวไปข้างต้นก็คือ เลือกที่จะไม่รับรู้สิ่งภายนอก เพื่อน toxic ใช่ไหม ไม่เคยให้คำปรึกษา ไม่เคยชี้แนะช่องทาง ไม่เคยมีความคิดเห็น เกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังจะทำให้มันสำเร็จ ไม่เคยมีคำพูดดีๆอะไรตรงนั้นที่มันมาสอดคล้องกับเป้าหมายของเราเลย เนี่ยตรงเนี้ยตัดได้ตัด เพื่อนที่ทำให้เรารู้สึก ไม่มั่นใจในตัวเอง อันเนี้ยก็เป็นสัญญาณที่แย่เหมือนกันนะ ก็ควรตัดเหมือนกัน แล้วก็การดูข่าวหรือว่าการเสพ สื่อโซเชียลมีเดียอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีอะ Facebook อะ เขาสร้างมันมาเพื่อความบันเทิงถูกไหม แต่ทุกวันเนี้ย คนเรามันดู Facebook เพื่ออะไร ดูแล้วมันก็ชอบไปเปรียบเทียบกับคนอื่นกับตัวเองถูกไหม ดูแล้วเกิดการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้น ซึ่งพี่นาวก็เป็น มีอยู่ช่วงนึงพี่นาวก็ไม่เล่นเลย เพราะว่าพี่นาวก็รู้สึกนอยนอยเหมือนกัน ก็จะรู้สึกแบบเซนซิทีฟ กับบางคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนกัน เนี่ยค่ะ การที่เราตัดสัญญาณพวกเนี้ย มันไม่ได้หมายความว่าเราจะกลายเป็นคนโลกแคบนะ ไอการที่เรางดรับรู้เรื่องราวอะไรพวกเนี้ยค่ะ มันทำให้เราอะเข้าสู่กระบวนการที่ลดความยุ่งเหยิงภายในจิตใจเรา ลดความยุ่งเหยิงภายในสมองเรา แล้วก็จะทำให้เราอะเข้าสู่กระบวนการที่เข้าใจตัวเอง แล้วทำให้เราอะมีความสัมพันธ์กับตัวเองอะได้ดียิ่งขึ้น ทำให้เราอะ รู้จิตใจตัวเอง รู้ความต้องการของตัวเองได้ชัดเจนมากขึ้นว่า เฮ้ย เราต้องการไปทางไหน เป้าหมายของเรา มันจะไปในทิศทางไหน สิ่งที่เรามุ่งเน้นให้ทำสิ่งนั้นให้มันสำเร็จอะค่ะ มันจะแคบลง พอมันแคบลงเนี่ย เป้าหมายมันก็ชัดขึ้น พอมันชัดขึ้น พอคุณตัดสัญญาณ พอคุณเลิกคบเพื่อน toxic อะไรเงี้ยค่ะ คุณก็จะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น หรือถ้าคุณตัดเพื่อน toxic ออก คุณเหลือแต่เพื่อนดีๆ ไอ้เพื่อนดีๆเนี่ยแหละ เป็นวิตามินเล็กๆน้อยๆ เป็นแรงผลักดันเล็กๆน้อยๆอะ ให้เป้าหมายของคุณอะสำเร็จ แล้วก็การให้เวลากับตัวเองอะ ในการคิดหรือในการทำสิ่งที่เราชอบอะ มันก็จะเกิดความท้าทายลึกๆภายในใจ ทำให้เราอะมีความสุข แล้วก็มีความภูมิใจในตัวเองได้ คือมันได้กำไรหลายต่อเลยนะ
ก่อนจากกันไปคืนนี้ค่ะ มีข้อหนุนใจเล็กน้อย ถ้าเราไม่สามารถเลือกที่จะอยู่ใกล้คนที่มี mindset เดียวกับเราได้ เราก็ควรเลือกที่จะเอาตัวออกห่างจากคนที่มี mindset ไม่เหมือนเราค่ะ
คนเราอะค่ะ บางทีเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องหาสิ่งของมาประโคมตัวเอง หรือแต่ถ้าคุณซื้อมันมาเพื่อเป็นเครื่องหมายเตือนใจว่า เฮ้ย คุณทำสำเร็จแล้ว อันนั้น โอ้ พี่นาวยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วย ดีใจด้วย ดีใจด้วยมากๆ แต่ก็คือพี่นาวจะบอกง่ายๆว่าการใช้ชีวิตอะค่ะ คนเราอะสามารถใช้ชีวิตได้ดีขึ้น ได้โดยที่ไม่ต้องทะเยอทะยานจน โอ้โห จนรัดตัวเกินไป แค่เราอะตัดบางสิ่ง บางคน บางพฤติกรรมออกจากชีวิตอะ แค่เนี้ย ใจเรามันก็เบาสบายมากขึ้นแล้ว แค่เนี้ยมันก็ทำให้เราอะเห็นหนทางที่จะไปสู่เป้าหมายได้ชัดเจนแล้ว ก็คือง่ายๆเหมือนที่โบราณเขาว่ากันนะว่า ถ้าเกิดจะเดินไปให้ถึงเป้าหมายก็อย่าสนใจที่หมาที่มันเห่าอยู่ข้างๆ เหมือนกันเลย เหมือนกันกับที่พี่นาวกล่าวมาเลยค่ะ คืนนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ